ไหนคะ
สวัสดีค่ะสมร
มาจากขอนแก่น
ชาแนล
ปกติเปิดร้านอยู่แล้วปะคะ
เปิดช่วงนี้แหละช่วงตีห้าตี
เช้าแหละ
5:30ถึง10 โมง
อืม
ตี 5:30ถึง10 โมง
ถึงว่ารสชาติแบบว่าถึงเนื้อ
อร่อยมากลูก
อร่อยมากเลยค่ะ
เคยไปทำที่กกอกให้เราทานแล้วครั้งหนึ่ง
น้องเมย์ไม่อยู่
อืม
ใช่ ตอนนั้น
ได้เพราะฉะนั้นขึ้นว่ากล้องเราไปตั้งค่า 16:9 ไว้หรือเปล่า
เอาเราเดินไปทำไมไม่เอาไปด้วยล่ะแม่
ภาพมาตรฐานถ้าตั้งใหญ่กว่านั้นเราต้องแปลงให้มันเล็กลง ก็เดี๋ยวต้องไปดูที่เราตั้งค่าเดี๋ยวให้มันโหลดก่อน
มาจากขอนแก่นเลยนะคะมาตั้งแต่ตี
นี่อ่อนเก่งไปเก่งก็
3นู่นนะคะ มาถึงนี่กว่าจะถึงเนาะ
คอยมาขี่กลาง่คืนขี่กลางคืนตาบดีขี่70
คอยๆมาเรื่อยๆมันบอก
80ไปละ
อืม
มันแจ้งวิจังเล็งร้อยได้
อืม
มาถึงสว่างแล้วแจ้งเนาะสว่าง
ค่ะ
ถ้าเขาไปคำตะกร้าเขาก็เลยไปหนีบ่
เออไปเส้นเก่าที่ว่าย้อนกลับที่ว่าเขาหลงมาสุดก่อนพอดี
อืม
ออกไปนี่แหละ
กลับไปเลี้ยวไส้เขาพุ่นดิ
เดี๋ยวเอามาถาม
ออกไปทั้งพี่
เอาไปที่ครัวกลางหน่อยเด้อ
กลางคืน
จำบ่ได้
เหมือนนั่นน้องเมย์
แต่ว่าเขาก็มาเส้นอีนีน่าแหละ
สะพาย
เออกลางคืนมาหาอีลีน่าละ โอ้ใหม่ละ ผิดบ่ทัน ตะแกรงตัวนี้มันอ่อน ลงไก่ไฟโพดเลือกเอาเลือกเอา
เดี๋ยวละ
อร่อยมากนะคะ หมู นุ่มปากนุ่มคอนะคะ
พี่ก่อน จับให้พี่นี่แม่ให้เก็บดิ
นี่นะคะ น้องเมย์ถึงกับพายกระติบข้าวเลยเหรอคะ
โอ้
อืม
ไปกันจันละค่ะ
เดี๋ยวพี่นิก
เก็บก่อน ไป
เอาไม้ออกก่อนพี่นิก เอาไม้ออก
ไปรำมาเหรอ
เอาไม้ออก
ไปรำมาเหรอ ยังค่ะ
พี่นิกมาขอกินด้วย
ว่า นึ่งข้าวแล้วไปรำ
อืม
กะว่าจะออมสักหน่อย จริงๆถ้าตัวนี้บำรุงดีเหมือน
พี่นิกก็อยากกินด้วย อืม พี่นิกได้กินแล้วหนึ่งไม้ พอแล้วลูก หยุดก่อน อย่าพึ่ง อยู่เฉยๆ ให้คนกินก่อนนะลูกนะ
กล่องข้าวเหนียว
เดี๋ยวนะ
โอ้โห
นิกนิก เดี๋ยวมันร้อน
ข้าว
นะคะส่วนข้าวเหนียวนะคะพร้อมกินได้ตลอดนะหิวตอนไหน
ไม่ทำงานไปบางทีเรา หิวก็กินได้นะคะ ไม่ไปเอา
งานคืออะไรถือกล้องใช่ไหม
ที่นี่เราทำงานกันนะคะ นี่ค่ะหมูปิ้งแม่ดาก็จะกินเหมือนกันค่ะโอ้โห
เฮ้นิกกี้อยากกินนะสิ
เอานิกกี้จ้องแล้วนะคะ ผมก็หิวครับ
อือหืออร่อยเลย
อยู่ซื้อ
ผมหิวครับ ผมขอสักไม้ได้ไหมครับนี่พี่จมอนให้แล้วต้องถอดไม้ให้เขาด้วย
อร่อยจังเลย
ไม่เขาถอดเองนี่ไงเขาถอดเก่งกว่าเราอีก
เหรอ
โอ้ยแต่มันกิน
เนี่ย เขาถอดเก่งออก ถอดไม่ได้มันจะกัดมือ
ก็ลองขอชิมสักหนึ่งไม้ก่อนนะ
เขาฉลาดจะตายนิกกี้อ่ะ ไม่มีใครฉลาดเท่านิกกี้แล้ว หมาตัวอื่น ก็เป็นเหมือนกันเขาถอดไม้เป็นเห็นไหมเขาถอดเกลี้ยงเลย
ทำไมมันเปื้อนจังป้าสมร
คำเดียวถอดหมดเลย นะ
คุณไปทำอะไรมา
ไปลงจับปลา
หืม
อันนี้หาปลามา ไปลงโคลนไปให้พี่เสือดูหรือยัง
หาปลาก็กินหมู
ไปให้พี่เสือดูหรือยังว่านิกกี้น่ะ
อ๋อเขามีปลาเขาก็กินปลามีหมูก็กินหมู
นั่นนั่นนั่นไหมมันหมดแล้ว
กี้เฝ้า
พอแล้วครบแล้ว
เดี๋ยว อันนี้ข้าวเหนียวใช่บอกแม่นบอก
เขาไปจับปลามานะคะนี่
เอ
ไม่อยากนี้ใจ
อ ฮะ นี่เอานี้ก่อนนะอันนั้นน้องเมย์เอาไว้กิน
เอาไปให้พี่เหน่ง
เอา
เอาจานใส่จานให้
หมูไป
ความ
พี่เหน่งไหม
ด้วยลูก
จริงไม่ได้ลองท้องไปหนึ่ง
วันนี้พี่เหน่งไม่อยู่
อ๋อ
ลองท้องไปหนึ่งปั้นแล้วล่ะ
เอาหมูใส่ถุงไปลูก
นี่โอ้โหหมูปิ้งร้อนๆนะคะ
พี่นิกจ้อง
ซอสแบบว่าอร่อยมาก
หอมหอมกับข้าวเหนียวนะคะนี่
นุ่มสูตรโบราณ
ข้าวเหนียวหมูปิ้งมื้อเช้านะคะแค่นี้ก็เอาอยู่แล้วค่ะ
ไม่ไหม้ใช่ไหมป้าดา
ฮะ
ไม่ไหม้ใช่ไหม
ไม่ได้ได้ยินได้กลิ่นหอมหอมโชยมาไม่ได้ก็รีบยกออกจากเตาเลย
ไอ้คนหนึ่งก็เดินไป
หม้อกำลังเริ่มแห้งแล้วใช่ไหม
ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหอมมากกว่านี้
อ๋อ <laughs> ถ้านานเลยต้องหอมกว่านี้ใช่ไหม
เรียกว่าข้าวเหนียวลมควัน
ค่ะข้าวเหนียวลมควัน
เออแป๊บ
อ๋อ
นะคะ
อบเขามีแต่ขนมอบที่รวนเทียนใช่ไหมอันนี้อบควันควันเตา
เออ
น้องเมย์นั่งกินด้วยกัน
ขอบคุณมากเลย
ไม่อิ่มไม่ลุกนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
เอาไหม
เอาให้อิ่มนะลูก
อร่อยพี่เหน่งไม่อยู่ค่ะไปมุกดาหาร
ไม่อยู่เหรอ อ๋อ
อิ่มก่อนแล้วค่อยไปนะคะ FC จ๋ามา
เอาให้อิ่มเด้อ
วันนี้มีโรงทานข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะมากิน
อุ้ยตกใจหมดเลย
ค่ะ อ่ะถอดหมวกก่อนนะคะกินข้าวเนาะ
นิกกี้ไม่ยอมไปไหนนิกกี้ไปหาปลาหรือเปล่าวันนี้ไม่ยอมไปหาปลาเลย
น้องเมย์นั่ง นั่งตรงนี้เปื้อน
นี่ก็อยากมีส่วนร่วม
พี่มองหน้าเหรอ เดี๋ยวก่อนนะลูกเดี๋ยวให้แม่อิ่มก่อนเด้อ
ไปในบ้านถ่ายไม่ให้เห็นนิกกี้หรอก
ทำไมอ่ะ
<laughs> นะแล้วเขาบอกทำไมไม่ให้น้องกิน
งอนแล้วบอกว่าแม่อิ่ม
ก็ให้กินแล้ว
บ้าง
ก่อนแล้วงอนแล้ว
ไงฉันให้กินแล้วสองไม้แล้ว
อ๋อ เดี๋ยว
กินเยอะแล้ว
นิกกี้ต้องกินกับข้าวเด้อเพราะว่าข้าวเหนียวหมูปิ้งมันมาคู่กัน
เออเขากินเยอะแล้ว ไม่ใช่ว่าไม่ให้เขากินกินแล้ว
นี่มีเฟื่องใส่ปุ๊บมัน ดันข้าวออกมีแต่หมู
เดี๋ยวแม่ดาจิม่องแบบไม่ให้มันดันออก ทานมันเป็นอย่างนี้ มันคือทานบอก
แน่ใจเหรอ
แน่ใจนะ
บัวเตามัน
แน่ใจนะว่า
ฮะ
บ่แม่นเตาตัวนั้น
ในด่านอ้าว
แน่นบอกว่าอยู่
อืม
นิกกี้กินข้าวเหนียวเห็นไหม
เตาตัวนี้ที่ว่าเขา บ่รูปดีมัน
เด้อ
มันมันดี
อ้า ว
ข้าวเหนียวก็กิน
มายานมันพัง
เพราะว่าข้าวเหนียวมันจะได้หอมแม่ดาทำเป็น
อืม
มันต้องเอาน้ำใส่เข้าไปนะ
ต้องบีบน้ำให้มันหอมหอมหมูมันหอมมันก็เลยกิน
อืม
ข้าวนิกกี้กินข้าวเหนียวจาก
ได้
FC นะคะปกติเขาไม่กินนะคะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่ทำให้ใหม่
เอาอีกแม่ดาเอาอีก
มองก่อนเนาะไม่ต้องเอาออกเด้อค่ะ
นี่นะคะหมูย่างนะคะนี่
เดี๋ยวปีนี้จะได้มาบ่อย เพราะว่าไปทำนาทำตะกร้าเดี๋ยวจะมาแวะ
อ๋อโอ้ยสาธุสาธุ
จะทำเองปีนี้
จะได้กินหมูปิ้งบ่อย
มาวันบวงสรวงไหมคะ
ไม่ได้มา
ไม่ได้มาแกถึงมาก่อนไง
ๆทำใหญ่ไปเนาะ
มาธุระก็เลยมา
มาธุระเออมา บวงสรวง
อ่ะนิกกี้
ลูกค้าก็ว่าหยุดบ่อยไม่ได้
ให้พี่สาวทำนาให้ แต่พี่สาวเหนื่อยแล้ว
เอา
มันใช้
อ๋อ
ห้ามเอาออกห้ามเอาออก
ข้าวเหนียวเอา
นี่กินข้าวด้วยถ้างั้นจะไม่ได้กินนะ
มันกินหมูก่อนกินข้าวเหนียวตาม
โอเค
น่ารักนะนิกกี้เนี่ย
ฉลาดนิกกี้กินข้าวเหนียวด้วยนะคะวันนี้นะคะ
นิกกี้น่ารักเนาะแบบนี้สิ
ต้องบีบนานๆแม่ดาจะได้ออกใส่ข้าวเยอะๆถ้างั้น
ไม่อยากเคี้ยวเลย
<laughs> เคี้ยวก็ไม่ได้น้องเมย์
เหมือนให้ลูกอะเนาะเดี๋ยวลองดูนะ FC อย่าว่านะ
โอ้ยอย่าไปเคี้ยวเลยไม่บีบเอานั่นแหละ
สมัยก่อน
บีบเอานั่นแหละถูกแล้ว
ไม่สมัยก่อนนะเขาทำแบบนั้นจริงๆนะ
ลาเต้ก็อยากกินนะป้าดาใช่ไหมลาเต้
อันนั้นป้อนข้าวเด็ก
อ๋อฮะ
ก็อยากกินนะป้าดา
เอาลาเต้เหรอลูกอ่ะหนึ่งคำซะ ตรงไหนตรงไหนตรงนี้นะลูกนะ
เดี๋ยวจะกล้องแล้ว
สอง
ลาเต้ลาเต้อย่าเอาออกเด้อข่าวเด้อ
เดี๋ยวสองกล้องเนี่ย
โดนดอกยัง
แต่เต้เขากินข้าวนี่เห็นไหมนี่เขากินคำเดียวทั้งข้าวทั้งหมูเลยนะคะนี่
แบบนี้ลาเต้น่ารัก
เอาละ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 
เดี๋ยวนิกกี้อย่าขึ้นมาสิลูกเดี๋ยวแม่เอาให้โอ้
นิกกี้ นานเขาบอกว่าขอด้วยขอหน่อยแม่
อ้อนแบบนี้ก็อดใจไม่ไหวแล้วสิเนาะ
เฮ็ดกระเป็น
ทุกอย่าง
ชอบดูนิกกี้หาปลา
นิกกี้กินข้าวนะคะ
เดี๋ยว
หาปลาเก่ง
นิกกี้
อ่ะเม
เลย
กินข้าวด้วยนะเด้อ
ย์จะนอนไอ้มอน
นะ
เสืออยู่หน้าบ้านเหรอ
นู่นไง
ปลูกต้นไม้เหรอ
อันนิกกี้ลงถอยลงไปอีกนิดได้ไหมลูก
คือลงก่อนอะให้กิน
งามๆลงถอยลงไปก่อนถอยลงไปก่อนนี่ถอยลงไปก่อนถอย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 
เขายัง
กิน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 ข้าว
กินหมูก่อน
อันนี้
ด้วยกินข้าวด้วย
หมูมันสุกอยู่ด้วยครับสไลด์
คอยดูนะคะ
0.3 นึง
นี่นะคะโอ้คำเดียวหมด
เพราะว่าย่างโดนสิใหม่ที่ว่าพริกบ่แม่นอันใดมันสิใหม่ก่อน
คำเดียวหมด
สไลด์
นี่นะคะ
เห็นไหมนิกกี้น่าอร่อยนะ
0.3 สิใหม่ก่อน
ดีแล้วแหละเขาจะได้นี่เนาะเขากินข้าวด้วยอะไรด้วย
ต้องพลิกบ่อยๆ
กินข้าวไปด้วยจะได้
ดีแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมรชาแนลด้วยนะคะ
เก็บฟังซ้ายมือไปก่อนเอาเก็บฟังไปก่อน
แล้วนิกกี้
กี้อดกินเลยขึ้นโต๊ะ
มาลงมาก่อน